หนึ่งวันในชีวิต gladiator แห่งโรม โรมัน gladiator เป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยอันรุ่งเรืองในจักรวรรดิโรมัน การผสมผสานระหว่างการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด และการแสดงที่โด่งดัง gladiator กลายมาเป็นทั้งฮีโร่และเหยื่อในสายตาของประชาชน ในสารคดีสั้นนี้ เราจะพาท่านย้อนเวลากลับไปสำรวจชีวิตหนึ่งวันของ gladiator ตั้งแต่วินาทีที่เปิดเปลือกตาในตอนเช้า จนถึงคืนที่พวกเขานั่งใคร่ครวญถึงชะตากรรมในยุคสมัยที่โหดร้าย โรงเรียนฝึก gladiator ในโรมมีการตกแต่ง ให้ใกล้เคียงสนามประลอง พวกเขาถูกแยกหมวดหมู่ตามความเชี่ยวชาญและบทบาท เช่น ตำแหน่ง รีทิริอุส ผู้ใช้หอกและแหใหญ่ หรือ เซคิวเตอร์ ผู้สวมหมวกเหล็กหนัก เมื่อรุ่งสาง gladiator ตื่นขึ้นจากที่นอนง่ายๆ ภายในโรงเรียนฝึก หลังจากเพียงไม่กี่วินาที เพื่อพยายามลบความเหนื่อยล้าจากวันก่อนหน้า พวกเขามีเพียงเวลากินอาหารเช้าแบบง่ายๆ ที่เน้นคาร์โบไฮเดรตเพื่อช่วยฟื้นฟูพลังงาน ส่วนใหญ่จะเป็นโจ๊กที่ทำจากถั่วและข้าวบาเล่ พวกเขาเริ่มวันด้วยการฝึกที่หนักหน่วง ทั้งการใช้อาวุธจำลอง การฝึกท่วงท่าเพื่อสร้างความบันเทิงแก่ผู้ชม และการต่อสู้อย่างมีชั้นเชิง ชีวิต gladiator ไม่ได้มีแค่กล้ามเนื้อ แต่ยังต้องอาศัยไหวพริบเพื่อดึงดูดให้ผู้ชมทั้งโคลอสเซียมตื่นเต้น ท่ามกลางการฝึกฝนอย่างเข้มข้น ยังมีมิตรภาพและการแข่งขันระหว่างเหล่านักรบหลายคน คืออาชญากร หรือทาสที่ถูกบังคับมาสู่ถนนแห่งการต่อสู้ แต่บางคนก็เป็นพลเมืองที่สมัครใจเพื่อแสวงหาความรุ่งโรจน์ ในอีกมุมหนึ่ง gladiator คือสัญลักษณ์ของความบันเทิง และบางครั้งพวกเขาก็กลายเป็นฮีโร่ในสายตาผู้ชม แต่ในชีวิตจริง gladiator ไม่ได้รับการยอมรับเสมอไป พวกเขาอยู่ในสถานะที่ต่ำต้อยในโครงสร้างสังคม ช่วงเวลาหลังการฝึกเป็นการเตรียมตัวเพื่อการต่อสู้ในสนามรณะ พวกเขาสั่งสมทั้งพละกำลังกำลังใจ และยุทธวิธีเพื่อรับมือกับคู่ต่อสู้ที่เผชิญหน้าในบ่ายวันเดียวกัน gladiator ก้าวเข้าสู่สนามด้วยความตื่นเต้น และต้องแสดงศักยภาพที่เหนือชั้นที่สุด เพื่อดึงความสนใจจากฝูงชน บ่อยครั้งการต่อสู้ไม่ได้ลงเอยด้วยการเสียชีวิต แต่เป็นการสู้เพื่อความยุติธรรม หรือการได้รับนิรโทษกรรมจากโทษประหาร สุดท้ายแล้ว โชคชะตาของ gladiator จะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้จัดงาน หรือแม้แต่จักรพรรดิ เมื่อการแสดงจบลงพวกเขากลับมาสู่โรงเรียนเพื่อพักฟื้นจากบาดแผลและมิตรภาพในกลุ่ม ในยามค่ำพวกเขามักจะใช้เวลาคิดถึงชะตากรรมของตนเองในโลกที่โหดร้าย เรื่องราวของ gladiator ยังคงหลงเหลืออยู่ผ่านผลกระทบในวัฒนธรรมร่วมสมัย จากภาพยนตร์ ยอดนิยม ไปจนถึงแรงบันดาลใจในกีฬา ประวัติศาสตร์ชีวิตความเป็นอยู่และความกล้าหาญของพวกเขาสามารถสอนให้เราเข้าใจถึงการต่อสู้ของมนุษย์ในยุคต่างๆ ได้อย่างลึกซึ้ง กระแสน้ำของเวลายังไหลผ่านโคลอสเซียม แต่เสียงโห่ร้องแห่งสนามยังคงดังก้องในความทรงจำของเรา กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เปิดประตูสู่อดีต แห่งขุมความรู้ที่เปี่ยมด้วยเรื่องราวน่าทึ่งไปกับเรา